สวัสดีค่ะพบกับ เล่ห์ร้ายกลรักกามเทพ ตอนที่1พบกันอีกครั้ง เสียงเพลงที่ดังขึ้นเป็นระยะจนแก้วหูแทบจะแตก แต่หญิงสาวร่างเล็กยังคงนั่งอยู่แบบนั้นด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย หันไปมองทางไหนก็มีแต่ไอ้พวกขี้เหล้าผู้ชายเจ้าชู้ ผู้หญิงเที่ยวเต็มไปหมด เธอคิดถูกหรือผิดที่อยากเก็บข้อมูลเพื่อที่จะไปเขียนนิยายเรื่องใหม่ของเธอ หญิงสาวหันไปมองเพื่อนอีก4คนว่าตอนนี้อยู่ตรงมุมไหนของร้าน สายตาไปสะดุดกับเพื่อนหญิงของเธอคนหนึ่งที่ตอนนี้แทบจะเข้าไปนั่งตักผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมพวกเพื่อนเธอถึงได้ทำตัวกันแบบนี้ เธอจะเอายังไงดีล่ะ จะปล่อยมันไว้แบบนั้น หรือไปดึงยายเพื่อนขี้เมากลับมาดี เธอจะจัดการยังไงกับเพื่อนคนนี้ดี ถึงเธอจะรู้จักกับกุสุมามาได้ไม่นาน แต่เพื่อนสาวคนนี้ก็เป็นคนนิสัยดีคนหนึ่ง ยกเว้นตอนเจ้าหล่อนดื่มเหล้า อาการเรียบร้อยที่เคยเห็น จะเปลี่ยนไปทันที ลุกขึ้นสาวเท้าเดินตรงไปยังโต๊ะที่เพื่อนเธอยืนอยู่ ไม่สิ เกือบจะนั่งซบลงบนอกของผู้ชายคนนั้นแล้วมากกว่า ขอโทษนะคะ ฉันขอตัวเพื่อนฉันได้ไหม เจ้าของเสียงหวานก้มลงมาถามผู้ชายที่เธอไม่รู้จัก คุณพูดอะไรนะ ผมไม่ได้ยิน เสียงเข้มถามขึ้นอีกครั้งก่อนจะสำรวจหญิงสาวด้วยความสนใจ ไม่นึกว่าเขาจะได้เจอสาวน้อยหน้าหวานในตาคมสวยในคืนนี้ ฉันบอกว่าขอตัวเพื่อนฉันได้ไหม คนเสียงหวานแต่อารมณ์เริ่มเดือดดาล ก้มลงมาพูดอีกครั้งด้วยความไม่พอใจ ยิ่งเห็นสายตาระยิบระยับของหนุ่มตรงหน้า ความรู้สึกโกรธก็พุ่งปรีดขึ้นทันที ทำไมมันพูดยากพูดเย็นแบบนี้วะ ไอ้ผู้ชายบ้า ก็เอาไปสิ ใครห้ามคุณไว้ล่ะ เสียงเข้มอีกเสียงหนึ่งพูดขึ้น แล้วชะโงกใบหน้าคมเข้ามาประชิดใบหน้าหวานซึ้งของหญิงสาว นึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยที่เจอผู้หญิงคนนี้ ในสถานที่แบบนี้ สบตาหญิงสาวอีกครั้งด้วยความไม่พอใจ เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน อย่าเด็กบ้ามาว่าเขาแก่ได้ไง ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น ไม่เคยมีใครกล้าพูดจาไม่มีสัมมาคารวะกับเขาแบบนี้ เพิ่งจะมีก็แม่ตัวแสบคนนี้นี่แหละ กนกจันทร์หันไปมองต้นเสียงนั้นด้วยความไม่พอใจ ก่อนจะพูดตอบกลับด้วยคำพูดที่คนฟังถึงกับสะอึกไปเหมือนกัน แสไม่เข้าเรื่องหุบปากของคุณแล้วกินเหล้าไปซะ เวคินถึงกับสะอึกไปเหมือนกันเมื่อเจอคำพูดประชดประชันแดกดันเข้ามาแบบนี้ หันไปมองคนพูดด้วยความไม่พอใจ เด็กบ้านนี่เป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูดจาแบบนี้กับเขา ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไรเลย เสียงโวกเวกโวยวายของหญิงสาวก็ดังขึ้นมาเสียก่อน ไอ้สุ กลับบ้าน แกเมามากไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะขับรถไปส่ง ฉันไม่ได้เมา พวกเราเพิ่งมาเองนะ ไอ้อาร์มล่ะ มันหายไปไหน กุสุมาตะโกนถามเพื่อนด้วยความมึนเมา ฉันน่าจะถามแกมากกว่าว่าแกมาทำบ้าอะไรโต๊ะนี่ โต๊ะแกน่ะมันอยู่โน่น พร้อมกับชี้ไปยังโต๊ะที่พวกเธอนั่งอยู่ โน่นเห็นไหมไอ้อามของแกอยู่โน่น ไป เดี๋ยวฉันพาแกกลับไปเอง เป็นบ้าอะไร พอเหล้าเข้าปากแล้วเป็นแบบนี้ทุกที เสียงหวานบ่นเสียยืดยาว ถึงแม้จะได้ยินไม่ถนัดนัก แต่กุสุมาก็รู้ดีว่าเพื่อนคนนี้เป็นห่วงเธอมากแค่ไหน โอเคไปก็ไป ก่อนจะส่งยิ้มหวานส่งให้ทั้งสามหนุ่ม งั้นสุขอตัวก่อนนะคะ พอดีป้าแกอารมณ์เสียแล้วค่ะ พูดจบก็ดึงคนเป็นป้าเดินกลับโต๊ะด้วยความทุลักทุเล เนื่องด้วยคนที่เมาดันเป็นเธอ ไม่ใช่ยายป้าที่เข้ามาตามเธอ เวคินได้แต่มองด้วยความไม่ชอบใจ เมื่อเห็นว่าหญิงสาวมาเที่ยวสถานที่แบบนี้ นับตั้งแต่งานแต่งงานของน้องชายและน้องสะใภ้เขาก็ไม่ได้เจอหญิงสาวผู้นี้อีกเลยทั้งที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกัน แต่เขาก็ไม่เคยเห็นหญิงสาวไปเยี่ยมน้องสะใภ้ทั้งสองของเขาอีกเลย ที่แท้ก็มาใจแตกอยู่แถวนี้นี่เอง มันน่าโมโหจริงๆ เขาเริ่มมีอาการหงุดหงิด ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าโต๊ะที่หญิงสาวเดินกลับไปนั่งนั้น มีผู้ชายอยู่อีกสองคน เป็นอะไรไปวะไอ้คิง ชายหนุ่มตัดสินใจถามเพื่อนด้วยความเป็นห่วง นั่งดื่มกันอยู่ดีๆ เพื่อนเขาก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นเครียดขึ้นมาทันที ไม่มีอะไรหรอก แกไม่ต้องคิดมาก เวคินพูดออกไปโดยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก เพราะตอนนี้สายตาของเขาจับจ้องอยู่อีกโต๊ะหนึ่งต่างหาก ผู้หญิงคนนั้นสวยดีว่ะ ไอ้คิง แทนคุณพูดขึ้น หลังจากสังเกตเห็นเพื่อนรัก นั่งมองโต๊ะของผู้หญิงที่เดินเข้ามาทำความรู้จักพวกเขาเมื่อกี้อย่างสนใจ ผู้หญิงมันก็เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ แกก็รู้ว่าผู้หญิงทุกคนที่เดินเข้ามาหาพวกแกหาฉันคิดอะไรอยู่ เฮ้ย ไม่ใช่คนที่เดินเข้ามานะเว้ย ฉันพูดถึงอีกคนหนึ่งที่เดินมาตามเพื่อนเขาน่ะ น่ารักดี ฉันชอบ แทนคุณพูดขึ้น เวคินหันไปมองเพื่อนด้วยความสงสัย เพื่อนเขาเป็นบ้าอะไรถึงกล้าพูดแบบนี้ ผู้หญิงอย่างกนกจันทร์น่ะหรอน่ารัก น่าฆ่าเสียมากกว่า ยายเด็กบ้านนั่นนิสัยก็ไม่ดี ทั้งปากร้าย ก้าวร้าว ไม่มีส่วนไหนดีเลยสักอย่าง เพื่อนเขาชอบไปได้ยังไง หันมามองเพื่อนอย่างพิจารณาอีกครั้ง ก่อนจะตัดสินใจถามด้วยความอยากรู้ อย่าบอกนะว่าแกชอบผู้หญิงคนนั้น ใช่ ฉันว่าฉันชอบผู้หญิงคนนั้น ฉันว่าเขาน่ารักดี แถมยังสวยอีกต่างหาก น้ำเสียงที่พร่ำเพ้อพูดถึงคู่อริสาวของเขา ว่าน่ารักอย่างนั้นน่ารักอย่างนี้ ชายหนุ่มฟังแล้วก็ผ่านอารมณ์หงุดหงิด แต่ไม่รู้ว่าหงุดหงิดเรื่องอะไรกันแน่ แล้วนั่นแกจะลุกไปไหนวะ ไอ้แทน ฉันก็จะไปตามหาหัวใจของฉันนะสิ ตอนนี้มันบินไปอยู่ที่โต๊ะโน่นแล้วว่ะไอ้คิง เดี๋ยวฉันมานะ ว่าแล้วก็ลุกขึ้น สาวเท้าเดินไปยังโต๊ะที่หัวใจเขาบินไปหาสาวน้อยหน้าหวานทันที ขอโทษนะครับขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับเสียงทุ้มเอ่ยถามขึ้นด้วยความสุภาพพร้อมกับสังเกตอาการของคนในโต๊ะ ได้สิคะคุณแทนนั่งลงข้างๆเพื่อนสุก็ได้ค่ะ กุสุมาพูดขึ้นก่อนจะขยับให้ชายหนุ่มที่เธอเข้าไปทักทายเมื่อกี้ นั่งลงข้างๆเธอและกนกจันทร์ กนกจันทร์เงยหน้าขึ้นมามองด้วยความไม่พอใจ เมื่อเห็นว่ามีผู้ชายที่เธอไม่รู้จักมาขอนั่งร่วมโต๊ะหันไปมองเพื่อนส่งสายตาตำหนิ และแสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างชัดเจนออกมา แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ยกแก้วน้ำขึ้นมาจิบเพื่อระงับอารมณ์ขุ่นมัวภายในใจ แทนคุณนั่งลงข้างๆหญิงสาวด้วยความดีใจส่งยิ้มหวานให้เธออีกครั้งก่อนจะถามขึ้นด้วยความสงสัย คุณไม่ดื่มเหล้าหรือครับอ๋อ ผมลืมแนะนำไปผมชื่อแทนคุณแสงศิลาครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ โทษทีค่ะสุลืมแนะนำให้คุณแทนรู้จักนี่กนกจันทร์เพื่อนสนิทของสุค่ะส่วนนี่อามชายแล้วก็ยายพา กุสุมาแนะนำเพื่อนทั้งหมดให้แทนคุณรู้จักด้วยรอยยิ้มหวานที่ส่งให้แทนคุณเพราะเข้าใจว่าชายหนุ่มเดินมาที่โต๊ะก็เพราะเธอเดินเข้าไปทำความรู้จัก ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ อมรพูดขึ้นแทนเพื่อนๆทั้งหมดและที่สำคัญเขารู้ดีว่าตอนนี้อารมณ์ของเพื่อนรุ่นน้องของเขาเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าชายหนุ่มผู้นี้ยังคงวุ่นวายเธอไม่เลิกมีหวังโดนรุ่นน้องสาวเขาโวยวายขึ้นมาแน่ คุณกนกมาเที่ยวบ่อยหรือครับผมไม่เคยเห็นคุณที่นี่เลย กนกจันทร์หันมามองคนถามด้วยความไม่พอใจ พยายามระงับอารมณ์โกรธและอารมณ์ขุ่นมัวภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉยนั้นอย่างสุดความสามารถ ค่ะ ปกติฉันไม่ค่อยเหยียบสถานที่แบบนี้หรอกค่ะพอดีมีงานที่ต้องทำนิดหน่อยก็เลยต้องมานั่งอยู่แบบนี้ไงคะ กนกจันทร์ตอบกลับอย่างไม่พอใจ ผู้ชายคนนี้มีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอ แล้วคุณกนกไม่ดื่มเหล้าหรือครับผมเห็นคุณดื่มแต่น้ำอัดลม และยิ่งแปลกใจหนักขึ้นไปอีกกับคำตอบของหญิงสาว ค่ะฉันไม่ชอบดื่มเหล้ามันไม่ดีต่อสุขภาพ ก่อนเหลือบมองรุ่นพี่หนุ่มอย่างขอความช่วยเหลือก่อนที่เธอจะหมดความอดทน อมรเห็นสายตาแบบนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงรุ่นน้องสาวขึ้นมาเพราะถ้าชายหนุ่มผู้นี้ยังคงซักถามไม่เลิกมีหวังเละแน่ๆปกติกนกเขาไม่ดื่มเหล้าหรอกครับ แล้วสถานที่แบบนี้กนกเขาก็ไม่ค่อยชอบด้วยพอดีวันนี้ผมชวนกนกเข้ามาเองแหละครับคุณแทนมีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอกครับแทนคุณยังคงนั่งคุยอยู่ที่โต๊ะอย่างสนุกสนาน โดยไม่ได้สนใจเพื่อนรักอีกสองคนที่นั่งมองด้วยความรู้สึกคนละอย่างกัน สำหรับสิทธิพงษ์นั้นเขาแค่คิดว่าเพื่อนรักคงจะนึกสนุกขึ้นมาถึงได้ทำแบบนี้ แต่สำหรับเวคินนั้นไม่ใช่เขากลับมองว่าเพื่อนรักของเขาอาจจะชอบผู้หญิงอย่างกนกจันทร์ขึ้นมาจริง อาการเจ็บจี๊ดในอกมันคืออะไรแล้วอาการไม่พอใจไม่สบอารมณ์อยู่ในขณะนี้มันหมายความว่าอย่างไร เขาคิดอะไรกับเพื่อนรักของน้องสะใภ้คนนี้กันแน่ ขอตัวแป๊บนะพี่อาร์มเดี๋ยวกนกมา เสียงหวานบอกแล้วลุกขึ้นเดินตรงมาอยู่ตรงหน้ารุ่นพี่หนุ่มพร้อมกับก้มลงมากระซิบให้ได้ยินเพียงสองคน จะออกไปไหนกนกพี่ไปเป็นเพื่อนไหมอมรถามด้วยความเป็นห่วง ไม่ต้องหรอกค่ะพี่อาร์มอยู่นี่แหละไม่แน่กนกอาจจะกลับเลยถ้านั่งนานกว่านี้มีคนเป็นสมแน่ๆ กนกจันทร์พูดขึ้นแล้วเดินออกมาจากโต๊ะด้วยความไม่พอใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายคนนั้นถึงไม่ยอมกลับไปโต๊ะสักทีถามโน้นถามนี่จนน่ารำคาญทางที่ดีเธอตัดสินใจกลับคอนโดเสียดีกว่าพรุ่งนี้ก็มีนัดกับเพื่อนรักอย่างพัชรา หลังจากงานแต่งงานของยายเพื่อนตัวแสบเมื่อหลายปีก่อน เพื่อนรักอย่างพัชราก็ตัดสินใจกลับมาอยู่เมืองไทยอีกครั้ง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็2 ปีได้แล้วมั้งในที่สุดกนกจันทร์ก็ตัดสินใจเดินตรงไปยังรถของตัวเองที่จอดเอาไว้ที่ลานรถด้านซ้าย โดยหญิงสาวรู้เลยว่าอีกมุมหนึ่งมีใครยืนมองเธออยู่ด้วยสายตาไม่พอใจ เวคินยืนมองจนกระทั่งรถของกนกจันทร์ขับออกไปจากผับก่อนจะตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในผับอีกครั้ง แล้วเจอกันแม่สาวน้อยตัวแสบ จบตอนที่1